ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนาตามข้อตกลงการประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ข้อมูลส่วนตัวนายนิคมจันช่วยตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสงเปลือยวิทยายนตำบลสงเปลือยอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ องค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการประเมินงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่งด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนมีการวางแผนจัดทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาทุกปีโดยนำผลการประเมินภายในของปีที่ผ่านมาและการรายงานตนเองของสถานศึกษา ซามาวิเคราะห์และวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนกำหนดค่าเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษามีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องมีกระบวนการที่ถูกต้องและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนและมีการดำเนินการตามแผนพัฒนารูปแบบนวัตกรรมบริหารงานวิชาการตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษามีการริเริ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนสงเปลือยวิทยายนฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบโดยมีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและความต้องการของผู้เรียนให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นผู้บริหารครูผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมมีองค์ประกอบของหลักสูตรที่ถูกต้องครบถ้วนมีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตรและนำผลการนิเทศติดตามและการประเมินผลการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษามีกระบวนการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนมีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยใช้นวัตกรรมรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์และความสามารถในการทำงานเป็นทีมของนักเรียนโรงเรียนสงเปลือยวิทยายนส่งเสริมการปฏิบัติการสอนของครูให้มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การผลิตและการเลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายสามารถนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุ สี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนครูให้มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้รวมถึงใช้แหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับกิจกรรมการสอนและใช้แก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียนตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาหรือการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้และพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอนการบริหารงานเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการแก้ปัญหาและการวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาด้านที่สองด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการด้านการบริหารงานบุคคลและกิจการนักเรียนด้านงบประมาณและด้านบริหารทั่วไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนมีการจัดทำแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนและขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติโดยริเริ่มพัฒนาและจัดทำสารสนเทศแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนและเครือข่ายผู้ปกครองส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มความสามารถมีการวางแผนประชุมชี้แจงครูนักเรียนผู้ปกครองภาคีเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพระยะสั้นจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมด้านดนตรีกีฬาและจัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งด้านการเรียนและครอบครัวตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการดำเนินการโดยริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีคุณภาพให้ผู้เรียนได้มีโอกาสมีความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาโดยโรงเรียนมีโครงการโรงเรียนต้นแบบจัดการเรียนรวมสำหรับเด็กพิเศษ เก้า ประเภทและโครงการจัดหาทุนการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา ด้านที่ สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการร่วมกันกำหนดนโยบายกลยุทธ์ มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานและเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพตามนโยบายจุดเน้นของโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสพทและกระทรวงศึกษาธิการสู่สถานศึกษาที่มีคุณภาพ โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและนำไปปฏิบัติได้จริงจนนำไปสู่เป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดโดยทำตามหลัก พี ดี อี เอ ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษากลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างชุมชนการทางวิชาชีพครู พี แอล ซี หก เอส พี แอล ซี Model เอส พี เอส หนึ่ง System กำหนดระบบการทำงานเพื่อขับเคลื่อน พี แอล ซี ของสถานศึกษา เอส สอง Strategy สร้างกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี สู่กลุ่มบริหารงานของสถานศึกษา เอส สาม Support สนับสนุนการทำงานตามกลยุทธ์ เอส สี่ Supervise นิเทศเชิงกัลยาณมิตรด้วยรูปแบบ พี แอล ซี เอส ห้า Summarize สรุปผลการดำเนินงาน เอส หนึ่ง ถึง เอส ห้า ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี เอส หก Show and Share เผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ S School Based Management การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานโดยการมีส่วนร่วมในงานสี่งานตามภาระงานของสถานศึกษา P Participation การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายโดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้มีส่วนร่วมในการบริหารตัดสินใจและร่วมจัดการศึกษา ด้านที่ สี่ ด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการดำเนินการริเริ่มพัฒนาสร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาชมรมผู้ปกครองชมรมศิษย์เก่าและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เสียเช่นชุมชนและภาคีเครือข่ายด้านการจัดการศึกษาทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ด้านที่ ห้า ด้านพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการดำเนินการริเริ่มพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะทางด้านวิชาการและวิชาชีพ โดยเข้ารับการพัฒนาการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอยู่เสมอตัวชี้วัดที่ ห้า จุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากพัฒนาตนเองมาบริหารสถานศึกษา มีการดำเนินการโดยนำความรู้ความสามารถทักษะทั้งวิชาการวิชาชีพและนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารสถานศึกษาและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาประเด็นท้าทายเชิงปริมาณ หนึ่ง โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครูผ่านกระบวนการ หก เอส พี แอล ซี Model เอส พี ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาไปสู่เป้าหมายที่กำหนด สอง ครูร้อยละหนึ่งร้อยจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผ่านกระบวนการ หก เอส พี แอล ซี Model เอส พี สาม นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์และความสามารถในการทำงานเป็นทีม สี่ นักเรียนร้อยละแปดสิบมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามเป้าหมายที่ทางสถานศึกษากำหนด เชิงคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียนมีนวัตกรรมการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครูผ่านกระบวนการ หก เอส พี แอล ซี Model เอส พี อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ สอง ครูมีการพัฒนาตนเองสามารถดำเนินการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้นักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สี่ โรงเรียนมีการเผยแพร่ผลงานของนักเรียนครูผู้บริหารและโรงเรียนจากการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครูผ่านกระบวนการ หก เอส พี แอล ซี Model เอส พี สู่สาธารณชน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านเป็นอย่างสูง